ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิต ทางสถานีโทรทัศน์ โมเดิร์นไนน์ทีวี รายการนี้มีท่านติดตามรับฟังรับชมเป็นประจำทุกเช้าวันพุธ ตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ห้านาฬิกา สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระครูวินัยธรธีรวิทย์ฉันทวิชโช รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เดือนนี้นะโดยเฉพาะวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีเป็นเดือนที่สำคัญมากที่สุดของพุทธศาสนิกชนอีกเดือนหนึ่ง เพราะเดือนนี้เราจะได้มีกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่และสำคัญนะนั่นก็คือการเตรียมฉลองปีมหามงคลปีแห่งการเฉลิมฉลองการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองพันหกร้อย ปีการตรัสรู้หรือที่เราเรียกกันว่าพุทธชยันตี เพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพจึงได้เจริญพรเชิญท่านประธานคณะเตรียมงาน สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะฮะฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้พบกับท่านพลเอกดอกเตอร์ธงชัยเกื้อสกุลนะฮะขอเจริญพรท่านพลเอกธงชัย
นมัสการครับพระอาจารย์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
สาธุนะฮะก็มาวันนี้แน่นอนสิ่งที่ต้องคุยกันก็ต้องคุยเรื่องที่ท่านกำลังจะเป็นประธานไม่ใช่กำลังจะนะท่านเตรียมงานมาแล้วทราบว่างานนี้เตรียมมานานแล้ว
ครับ ครับ เตรียมมานานนะครับประมาณเกือบสามเดือนแล้วครับครับ
แล้วก็งานตรงนี้เองก็เดินทางมาอย่างยาวนานหลายสิบปี
ครับ ครับคืองานนี้เป็นงานที่ได้ริเริ่มโดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนะครับ
เชิญพร
ซึ่งในสมัยนั้นท่านเป็นเพียงสมเด็จพระญาณสังวรยังไม่ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราช ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับท่านก็ได้ริเริ่มกิจกรรมที่เรียกว่าเทศกาลวิสาขบูชาแล้วใช้ชื่อกันว่า
เชิญพร
งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา พระเถระผู้ใหญ่ในสมัยนั้นที่ผมขอเอ่ยนามทั้งสององค์กันแล้วกันนะครับ นะครับคือท่านพระธรรมสิริชัยองค์หนึ่งนะครับและนอกจากนั้นก็คือ พระ ธรรมมหาวีรานุวัตรชื่อเดิมของท่านนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ทั้งสององค์มรณภาพหมดแล้วนะครับฝ่ายฆราวาสก็มีหลายท่านตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในในฝ่ายฆราวาสในครั้งนั้น
เชิญพร
ก็มีท่านอาจารย์ศิลป์อินราพันเอกสฤษดิ์สิทธิเดชซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ได้ริเริ่มงานขึ้นที่เรียกว่าสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาเพราะเรามองเห็นภาพว่าพระพุทธศาสนาของเรานั้นมีปัญหามีความอ่อนแอนั้นการที่จะเอาวันที่สำคัญสูงสุดซึ่งเรียกว่าเป็นวันพระพุธ คือเป็นวันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน มาเป็นวันที่จะให้ประชาชนทั้งประเทศร่วมกันถวายเป็นพุทธบูชา พร้อมกันนั้น ก็จัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล กับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวอีกด้วยนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นั้นก็เริ่มจัดเป็นครั้งแรกเราถือว่าเป็นงานภาคประชาชน
เชิญพร
หรือภาคพุทธบริษัทนะครับเอาศูนย์กลางที่ท้องสนามหลวงเป็นที่ตั้ง
เชิญพร ก่อน ก่อนหน้าที่จะจัดงานเนี่ยบรรยากาศการฉลองวิสาขบูชาในเมืองไทยเป็นยังไง
ครับคือสมัยก่อนนี้การจัดงานวิสาขบูชานั้นไม่ได้จัดเป็นเทศกาล
อืม
นะครับก็จัดกันเพียงวันเดียวแล้วก็วัดทั้งหมดประมาณ สามหมื่น วัดก็ต่างวัดต่างจัดนะครับพอวันวิสาขบูชาประชาชนก็จะไปที่วัดไปฟังธรรมเวียนเทียนเสร็จแล้วก็จบไปนะครับวันวันหนึ่งก็ก็แค่นั้นครับไปเพราะเพราะภาพอย่างนี้สิครับทำให้มองภาพว่าเอ๊ะประชาชนก็ไปประเดี๋ยวประดาวแล้วบางคนตอนหลังก็ห่างวัดไปเวียนเทียนกันน้อยลงก็เลยปลุกกระแสกันเกิดขึ้นเพื่อเป็นเทศกาลจัดกันเจ็ดวัน นั้นอาจจะกล่าวได้ว่า ในกรุงรัตนโกสินทร์นั้นเป็นการริเริ่มในสมัยรัชกาลที่ห้าที่เก้า ให้มีงานสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาเจ็ดวันขึ้น ในสมัยอดีตประมาณรัชกาลที่สองที่สามนะครับก็มีการจัดงานแบบเทศกาลนี้เหมือนกันนะครับก็เป็นประมาณสามวันแต่ประมาณรัชกาลที่สี่ก็ขาดหายไป นั้นตั้งแต่รัชกาลที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจนถึงเก้าพอถึงรัชกาลที่เก้านี้ก็มา พุทธศาสนิกชนในยุคนี้นำโดยพระสงฆ์นะครับผมเองก็เป็นผู้ตามพระสงฆ์นะครับก็เกิดเจ็ดวันขึ้น
เชิญพร
แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่ผลักดันให้กิจการนี้เกิดขึ้นในยุคกรุงรัตนโกสินทร์
เชิญพร
นะครับกรุงสุโขทัยก็ได้ทราบว่ามีสองสามวันเหมือนกันนะครับแล้วก็หายไปนะครับกรุงศรีอยุธยาก็เช่นกันนะครับมีลักษณะเดียวกันก็เหลือวันเดียว
เชิญพร เชิญพร
นะครับแล้วก็กรุงธนบุรีระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะกล่าวได้ว่า กรุงรัตนโกสินทร์นั้นเป็นการริเริ่มยุคใหม่ของการจัดเป็นเทศกาลเจ็ดวันขึ้นนะครับ
เชิญพรนะฮะท่านสาธุชนท่านผู้ชมนะฮะนี่เป็นที่ไปที่มาของงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาคงต้องมาคุยกันที่ปีนี้นะฮะท่านผู้ชมชัยว่า
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่สำคัญเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมากับปีนี้มีความเหมือนและแตกต่างอย่างไร และความยิ่งใหญ่อันนี้ในการที่เราจะได้ฉลอง สองพันหกร้อย ปีการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเตรียมไปถึงไหนอย่างไรแล้วฮะตอนนี้
คือ พระอาจารย์ครับคือผมมองภาพว่าปีนี้นั้น มันมันสำคัญที่สุดนะครับเพราะมันเป็นวงรอบของร้อยปี นะครับเพราะพุทธศตวรรษหนึ่งนั้นเราก็คงจะนับ ที่สำคัญสำคัญก็คือในรอบของร้อยปี ขณะนี้วงรอบของร้อยปีนั้นได้เวียนมาบรรจบในเรื่องของการตรัสรู้นะครับก็คงจะทราบนะครับว่าการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ของเรานั้นนะครับนะครับก็ก็คือวันวิสาขบูชาซึ่งตรงกันหนึ่งอยู่ในสามวันคือวันประสูติวันตรัสรู้และวันปรินิพพาน นั้นถ้าเผื่อเรามองภาพว่าวันตรัสรู้สำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นวันที่ พระพุทธศาสนาของเราอุบัติขึ้นในโลก และก็พระพุทธศาสนาอุบัติขึ้นได้เกิดอย่างไรล่ะเกิดขึ้นพระพุทธองค์ของเรานั้นได้ชนะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงและได้ประกาศความเข้าใจของพุทธองค์ที่เรียกว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณซึ่งเป็นเรื่องของการที่ชนะสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงทำจากความดีด้วยจิตใจนั่นเองครับนั้นผลที่มันออกมาอย่างนี้ถ้าเผื่อเรานับในปีที่นับเนื่องจากปีที่พุทธองค์ ดับขันธ์ปรินิพพานเป็นพศหนึ่ง เราก็จะต้องบวกอีกสี่สิบห้าปีในวันที่ทรงตรัสรู้เมื่อพระทรงชนมายุสามสิบห้า พรรษานะครับเมื่อเอาสี่สิบห้ามาบวกพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็เท่ากับ สองพันหกร้อย ปีพอดีนั้น สองพันหกร้อย ปีพอดีนั่นก็ถือเป็นวงรอบของศตวรรษแห่งการตรัสรู้ของพุทธองค์หรือวงรอบแห่งการเกิดของพุทธศาสนา เราอาจจะกล่าวได้ว่าไม่มีอะไรสำคัญเท่าไหร่ สำคัญเพราะว่าพระพุทธศาสนาได้เกิดขึ้นในโลกนี้แล้วก็ได้เกิดสิ่งที่ดีงามขึ้นในการที่จะแก้ไขปัญหาทั้งปวงนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับนั้นผลที่มันออกมานั้นอาจจะหลายร้อยปีเราก็ไม่ทราบที่มีการจัดกันแบบนี้แต่มันหายไปอ่ะนะครับนั้นปีนี้เป็นปีหนึ่งที่เราจะริเริ่มนั้นพี่น้องประชาชนนะครับหากท่านได้ร่วมกิจกรรม ในงาน พุทธชยันตีเนี่ยท่านคงจะไปจัดอีกครั้งหนึ่งไม่ได้แหละ
เจริญพร
เพราะวงรอบถึงร้อยปีนะครับชีวิตหนึ่งก็คงจะมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นและหนึ่งครั้งเนี่ยถึงบอกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เพราะอะไร ประเด็นที่หนึ่งนั้นเราหนึ่งร้อยปีเรามีหนึ่งครั้งอันที่สองหนึ่งชีวิตเราก็มีการโอกาสได้พบงานประเภทนี้หนึ่งครั้ง และที่สำคัญก็คือว่าประเทศไทยเราเป็นผู้นำ พุทธศาสนาของโลก
อืม
ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลกคนทั้งโลกเขารู้ว่าประเทศไทยเราเป็นเป็นผู้นำเป็นศูนย์กลางนั่นในฐานะที่เป็นเมืองแม่แบบพูดง่ายๆเหมือนคงจะไม่ใช่เมืองแม่ของพระพุทธศาสนาไม่ใช่เมืองต้นกำเนิดแต่เมืองที่เป็นศูนย์กลางที่เผยพระพุทธศาสนาเข้มแข็งแข็งแรงที่สุดเกิดขึ้นที่นี่นั่นการเป็นผู้นำนั้นเราก็คงจะต้องมีความพร้อมที่จะให้ประชาชนของเราทั้งชาตินั้น มาร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่งานนี้นั้นเนื่องจากในทุกเทศกาล เราจะมีการจัดที่มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญอยู่ในหลายประการด้วยกันนั้นประการที่หนึ่งนั้นเราบอกถวายเป็นพุทธบูชาละแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ตามลงมาด้วยการที่ถวายเป็นพระราชกุศล
เจริญพร
ให้กับองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในวาระ
เจริญพร
แปดสิบห้าพรรษา
เจริญพร
พร้อมกันนี้สมเด็จพระนางเจ้าก็ทรงเจริญพระชนมายุครบแปดสิบพรรษาอีก
หกสิบพรร แปดสิบพรรษา
ครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็หกสิบพรรษาอีกนะครับนั้นการเฉลิมฉลองก็ถวายเป็นราชกุศลให้กับทั้งสามพระองค์ด้วย
หกสิบพรรษา ท่านผู้ชมเนี่ยปีนี้ มีทุกจังหวัดทั่วประเทศเพราะฉะนั้นท่านอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยทางส่วนภาคราชการเขาก็จะจัดงานเพื่อเฉลิมฉลองสิ่งที่ ต้องต้องให้ท่านพลเอกธงชัย เชิญชวนแหละฮะว่า
ครับ
แม้ท่านจะไม่มาที่สนามหลวงหรือมาไม่ได้ไกลไปอะไรก็แล้วแต่นะหรือจะอยู่ในจังหวัดนั้นอาจจะมาไม่ได้ก็แล้วแต่
ครับ
ท่านจะร่วมฉลองงานนี้อย่างไรได้บ้างเห็นท่านพลเอกธงชัยแต่งชุดขาวสวยงามวันนี้
ครับครับคือพระอาจารย์ครับคือผมมองภาพว่าท่านจะสูงอายุท่านจะพิการทุพพลภาพหรือท่านจะอยู่ในสถานะใดก็ตามแต่นะครับการที่จะความสะดวกหรือไม่สะดวกที่จะมาร่วมกิจกรรมตามสถานที่จัดงานของท่านนั้น ท่านอาจจะไม่พร้อม แต่ท่านจัดท่านสามารถทำได้อย่างตัวของผมเองวันนี้แต่งชุดขาวมาประดับดอกบัวบูชามาดอกบัวบูชาคือสัญลักษณ์ดอกไม้แห่งพระพุทธศาสนาผมติดตราสัญลักษณ์มาตราสัญลักษณ์นี้คือ ตราพุทธชยันตี นะครับ สองพันหกร้อย ปีก็ประดับอยู่ที่นี่นั่นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่า ในเทศกาลวิสาขบูชานี้ เรามาแต่งชุดขาวกันไหม ให้เหมือนกันหมดทั้งประเทศภาพรวมอย่างนี้มันน่าจะเกิดขึ้นนะครับว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธให้ประกาศให้โลกเขารู้ว่าเราเนี่ยในเทศกาลนี้เรามีหัวใจเป็นเป็นเป็นพุทธจริงๆเราลงนักชาวต่างชาติลงเครื่องบินมา เจอที่สนามบินสุวรรณภูมิคนแต่งชุดขาวมีพระพุทธรูปสักการะมีการเดินเข้ามามีไปสถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆมากมายความรู้สึกมันบอกร่มเย็นนะครับขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟขึ้นรถที่ไหนก็มีคนแต่งชุดขาวทั้งประเทศ ขอร้องท่านพี่น้องประชาชนทั้งหลายครับไม่มีเสื้อขาวก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านใช้สีอ่อนๆสีจางๆก็ถือว่าใช้ได้หรือถ้าเผื่อไม่มีทั้งชุดมีแต่เสื้อตัวเดียวก็ใส่เสื้อสีขาวแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ในเจ็ดวันมันอาจจะมีความอึดอัดบ้างเพราะเสื้อผ้าไม่พร้อมก็ขอวันสุดท้ายวันหนึ่งนะครับคือวันที่สี่มิถุนายน นะครับคือวันสำคัญที่สุดคือวันวิสาขบูชาวันหนึ่งนะครับช่วยกันแต่งนี่เป็นประเด็นที่อยากจะขอร้องเป็นประเด็นที่หนึ่งเพราะเป็นสิ่งที่เห็นได้และถ้าท่านจะประดับดอกบัวบูชาอย่างที่ผมประดับเนี่ยก็จะเป็นบอกบ่งบอกว่าเออเราเป็นพวกชาวพุทธด้วยกันแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ประดับดอกบัวบูชาหา จะซื้อมีที่จำหน่ายทั้งในจังหวัดต่างๆและในกรุงเทพ และในประเด็นต่อมานั้น ผมอยากจะเรียนเชิญชวนครับว่าพี่น้องประชาชนครับเข้าวัดกันได้ไหมไปสวดมนต์กันสักวันหนึ่งไปปฏิบัติธรรมไปเดินจงกรมไปเดินสมาธิไปเวียนเทียนตามวัดที่ใกล้บ้านท่านท่านอยู่ที่ไปวัดไม่ได้ทำที่บ้านสวดมนต์อยู่ที่บ้านอ่านหนังสือธรรมะอยู่ที่บ้านนะครับดูทีวีทางธรรมะอยู่กับบ้านฟังเสียงจาก สถานีวิทยุที่เขาสนทนาธรรมกันหรืออภิปรายทางวิชาการกันอยู่ที่บ้านท่านก็สามารถกระทำได้นั้นการเข้าวัดปฏิบัติธรรมเวียนเทียนนั้นเป็นสิ่งที่น่าจะกระทำในช่วงเทศกาลนี้ และนอกจากนั้นท่านที่มีความพร้อมครับ ลดได้ไหมครับอบายมุขทั้งหลาย ละมันสักหน่อยได้ไหมหรือหากท่านมีความพร้อมจริงๆก็ถวายเป็นพุทธบูชาซะเลยเคยดื่มเหล้าอยู่ก็เลิกดื่มเลยเคยเล่นการพนันอยู่ก็เลิกเล่นเลยนะครับถวายเป็นพุทธบูชาไม่พร้อมเลิกไม่เป็นไรขอให้หยุดสักเทศกาลนี้สักหน่อยหนึ่งก็เถอะเราไม่อยากจะบังคับใครวิถีพุทธนั้นเป็นวิถีที่อิสระท่านจะทำอะไรก็ตามสบายของท่านครับแต่ช่วงนี้เราขอร้องอย่างนี้ นะครับนอกจากนั้นการนำเสนอข่าวสารไม่ว่าจะเป็นสื่อสารมวลชนประเภทใดก็ตามแต่ ตั้งหลักกันนิดได้ไหมครับ อย่าทำลายบรรยากาศแห่งพุทธศาสนาเลยความสงบร่มเย็นอยู่ที่การแต่งกายอยู่ที่จิตใจนั้นการนำเสนอข่าวสารทั้งหลายนั้นท่านที่เป็นสื่อสารมวลชนก็ลดได้ไหมครับ ที่จะเป็นข่าวที่มันรุนแรง หรือไม่ดีหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวที่พระสงฆ์มีกิจการที่ไม่เหมาะสมทั้งหลาย ระงับไปเสนอหลังหลังวิสาขะได้ไหมหลังวันที่สี่ไปแล้วได้ไหมนั้นเราช่วยสร้างบรรยากาศแห่งความสงบร่มเย็นไม่ใช่ไปหลอกลวงใครหรอกครับแต่เพียงเว้นสักระยะหนึ่งและนำเสนอในภาคต่อไปมันก็ไม่ไม่เห็นจะเสียหายอะไรนั่นก็อยากจะขอร้องทั้งฝ่ายภาคประชาชนสื่อสารมวลชนตัวของผมเองก็ประพฤติอย่างนั้นนะครับนอกจากนั้นครับท่านพระอาจารย์ครับการจัดกิจการจัดกิจกรรมอย่างนี้นะครับก็อยากจะเห็นพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมให้มากที่สุด
เจริญพร
มีส่วนร่วมให้มากที่สุดก็คือทำยังไงล่ะครับว่าพี่น้องประชาชนนั้นนอกจากจะประพฤติปฏิบัติตามแนวทางแล้วบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ใหญ่ๆโตๆเยอะแยะนะครับท่านเป็นหน่วยราชการเยอะท่านตั้งพระพุทธรูปบูชาหน้า
เจริญพร
บริษัทท่านได้ไหมท่านตั้งโต๊ะหมู่บูชาที่เป็นพุทธประเพณีที่สวยงามได้ไหมโต๊ะหมู่สามหมู่ห้าหมู่เจ็ดหมู่เก้ามีพระบรมฉายาลักษณ์มีธงมาประดับมีธงพุทธยันตีธงฉัพพรรณรังสีธงธรรมจักรมีธงพปรมีธงชาติทำให้บ้านของท่านสวยงามคือบริษัทท่านนั่นแหละนะครับผลที่มันออกมาคือคนเห็นพระพุทธรูปก็ยกมือสักการะ
สาธุ
บูชานั้นจะเห็นว่าทุกแห่งไม่ว่าจะบริษัทห้างร้านมือแต่หรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้า ปีนี้ ทดลองทำกันหน่อยนะครับคือคงจะไม่ลงทุนอะไรมากมายหรอกกับโต๊ะหมู่บูชานอกจากนั้นถ้าแบบท่านเป็นสถานที่ที่มีความพร้อมมีศักยภาพท่านก็ประดับประดาธงทิวในในส่วนที่ท่านรับผิดชอบอยู่ เอาธงธรรมจักรไปปฏิบัติปฏิบัติ ไปปักรอบ บริษัทของท่านได้ไหม สิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นการบ่งบอกว่าเราได้ให้ความท่านได้ให้ความร่วมมือกับการจัดงานฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี ทั้งภาคประชาชนบริษัทห้างร้านองค์กรของรัฐผมว่าถ้าเผื่อเราร่วมกันแค่นี้บรรยากาศของประเทศไทยนั้นน่าดูทีเดียวครับ
เชิญพร
จะเป็นบรรยากาศแห่งพุทธศาสนา
สาธุ
ผมอยากจะเชิญชวนตัวช่วงแรกๆเป็นอย่างนี้ครับ
สาธุท่านผู้ชมนะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม งานเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ตอนนี้ใกล้จะถึงงานแล้วเหลือตรงนี้สักหนึ่งนาทีท่านผู้ชมชัยเวลาจะหมดแล้วนะฮะระหว่างจากวันนี้ไปจนถึงวันที่
ครับ ครับ
ยี่สิบเก้า เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างฮะในวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยทราบว่า
เอาเป็นช่วงเวลาที่กำลังเตรียมการกันอยู่นะครับคือในวันนั้นนะครับเราได้ กราบทูลเชิญเสด็จพระองค์เจ้าโสมสวลีเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีในพิธีเราจะทำเรื่องสำคัญสำคัญนะครับสองเรื่องด้วยกันเรื่องที่หนึ่งคือการพุทธาภิเษกพระพุทธชยันตีพระพุทธยันตีนี้ผมขอเวลาสักนิดนะครับพระพุทธยันตีเราทำเป็นสี่แบบด้วยกันแบบที่หนึ่งก็คือพระพุทธชยันตีนะครับเป็นพระกริ่งนะครับพระกริ่งเป็นปางมารวิชัยนะครับศิลปะแบบอินเดียและปางมารวิชัยอันนี้องค์นี้สวยงามนะครับเป็นพระลักษณะเป็นปางเก่าแก่นะครับอีกองค์หนึ่งก็เป็นพระพุทธยันตีพระกริ่งเหมือนกันนะครับแต่เป็นปาง นะครับสมาธินะครับทั้งสององค์ที่ต่างกันที่ปางและรูปลักษณะต่างกันปางสมาธินี้เป็นเป็นพระพุทธลักษณะแบบศิลปะกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเห็นเป็นศิลปะกรุงรัตนโกสินทร์นอกจากนั้นก็ยังมีนะครับพระอีกสองประเภทก็คือพระรูปเป็นสามเหลี่ยมนะครับแบบทรงนางพญากับพระเหรียญนะครับอีกสองสองประเภททั้งสี่ประเภทนะครับที่ท้องสนามหลวงโดยพระองค์เจ้าโสมสวลีจะเสด็จมาองค์ประธาน นอกจากนั้นเราก็จะทำพิธีมังคลาภิเษกด้วยมังคลาภิเษกก็คือดอกบัวบูชาที่อยู่หน้ากับผมเนี่ยนะครับคือเป็นดอกบัวที่ที่เป็นดอกบัวตูมสีเขียวและมีดอกเดียวเป็นสัญลักษณ์พระพุทธศาสนาดอกไม้พุทธศาสนาที่ใช้มา ยี่สิบเก้า ปีปีที่ ยี่สิบเก้า ปีนี้นะครับก็จะถือโอกาสว่าจะมังคลาภิเษกดอกบัวบูชาด้วยนั้นการกราบทูลเชิญเสด็จพระองค์โสมนั้นก็จะมาทำอยู่ในสองกิจกรรมด้วยกันหากพี่น้องประชาชนที่มีความพร้อมก็เชิญไปเฝ้ารับเสด็จและไปร่วมกิจกรรมอันเป็นมงคลนี้ที่ท้องสนามหลวงวันที่ ยี่สิบหก นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก เวลา สิบหกนาฬิกานะครับก็ไม่นาน ไม่นานหรอกครับประมาณชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วนั้นหากท่านพร้อม ก็ไปร่วมกิจกรรมเริ่มต้นโหมโรงครับเพราะยังไม่ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบหก เรามีพิธีนี้ก่อนก็ได้รับพระเมตตาจากพระองค์เจ้าโสมสวลีเสด็จมาเป็นองค์ธาตุครับ
เชิญพรแล้ววันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะมีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุด้วย
ครับ ครับยังมีเวลานะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า นั้นเป็นพิธีการที่ยิ่งใหญ่แล้วครับเพราะวันที่ ยี่สิบเก้า นั้นเป็นการเข้าสู่เทศกาลเป็นวันแรกวันที่ ยี่สิบเก้า นั้นมีกิจกรรมหลากหลายแต่ขอประเด็นแรกก่อนก็แล้วกันนะครับคือวันที่ ยี่สิบเก้า นั้นเราได้ ได้รับพระบรมราชานุญาตจากองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นของบูรพกษัตริย์ตกทอดมายาวนานจนกระทั่งผมเองก็ไม่ทราบว่าตั้งแต่บูรพกษัตริย์พระองค์ใดมาถึงรัชกาลที่เก้าในปัจจุบัน ได้พระองค์ก็ทรงมีพระเมตตาพระราชทานนะครับมีห้าองค์ด้วยกันนะครับ
เจนพร
มาให้ประชาชนสักการะแล้วก็เวียนเทียนที่ท้องสนามหลวงนั้นพิธีที่จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนั้นเรายึดโบราณราชประเพณี เราก็จะมีการจัดกระบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ซึ่งอย่างน้อยที่สุดที่จัดในกระบวนนั้นจะมีทั้งสิ้น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รูปคนคือทั้งฝ่ายพระสงฆ์และฝ่ายฆราวาสขบวนนั้นเป็นขบวนราชโบราณราชประเพณีก็จะมีทหารแบบโบราณครับแต่งกายชุดโบราณนอกจากนั้นทหารปัจจุบันก็อยู่ในนี้ด้วยจะมีขบวนพระสงฆ์ขบวนแม่ชีขบวนอุบาสกอุบาสิกาขบวนข้าราชการนักเรียนนิสิตนักศึกษาผู้ที่เข้าขบวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย องค์ สองร้อย รูปคนแต่จะมีประชาชนมาร่วมขบวนอีกคาดว่าไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ไม่ต่ำนะครับ
จาก
สามหมื่น คน
พระมหาราชวังมาถึงมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะ
ครับ ครับ และกระบวนเนี่ยก็จะเคลื่อนขบวนเข้ามาจากจาก พระบรมมหาราชวังประตูสวัสดิโสภามาเข้าตรงถนนสายกลางถนนสายกลางที่หน้าศาลฎีกาเพื่อมาประดิษฐานที่มณฑปพิธีที่ท้องสนามหลวงไอ้ตรงเนี้ยผมอยากจะบอก นมัสการเช่นนี้ครับสิ่งที่เราเตรียมของถวายเป็นพุทธบูชาไว้ที่สำคัญที่สุดก็คือรถส่งเสริมเอกลักษณ์พุทธศาสนาซึ่งทาง กระทรวงมหาดไทย ได้จัดอย่างปราณีตบรรจงไว้สี่คันครับ จากจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็จังหวัดปทุมธานี นะครับหมายถึงทั้งสี่ภาคนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้และภาคอีสานซึ่งแต่ละจังหวัดนั้นประดมในจังหวัดที่อยู่แต่ละภาคของตัวเองนะมาร่วมกันจัดมาร่วมกันจัดรถส่งเสริมเอกลักษณ์พุทธศาสนารถคันนี้จะบ่งบอกถึงสี่ลักษณะด้วยกันคือการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานและปฐมเทศนา
เจริญพร สาธุ
เป็นรถที่สวยงามเป็นพิเศษจะมีคำบรรยายไว้ให้เสร็จว่าเขารถเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร และรถทั้งสี่คันเนี่ยครับคันจะเคลื่อนมาสู่ที่ ท้องสนามหลวงในวันในวันที่ ยี่สิบเก้า ระหว่างนี้ก็เริ่มทยอยมาแล้วครับเพราะต้องมาประกอบที่ที่ที่กรุงเทพมหานครนะครับนั้นอยากจะอยากจะให้พี่น้องประชาชนไปดูความอลังการความยิ่งใหญ่ของศรัทธาของพี่น้องประชาชนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางจังหวัดที่เป็นผู้แทนของภาคต่างๆระดมกันมาและจัดที่ผมพูดนี่หมายถึงว่าจังหวัดไม่ใช่ไม่จัดในจังหวัดตัวเองนะครับเขาก็มีขบวนรถเอกลักษณ์พระพุทธศาสนาเหมือนกันแต่ส่งที่พิเศษมันสี่คัน
เจริญพร เจริญพร สาธุ ท่านผู้ชมนะเวลาเราหมดแล้วจริงๆนะฮะวันนี้แต่ ยังมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องราวที่จำเป็นจะต้องพูดคุยกันต่ออาทิตย์หน้าต้องเชิญท่านมานั่งตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาพูดคุยกันย้ำอีกครั้งยี่สิบสาม วันนี้ยี่สิบสามนะฮะเหลืออีกสามวันเท่านั้นนะฮะก็จะถึง เริ่มงานละที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยพระองค์โสมนะฮะจะเสด็จแล้วจากนั้นก็วันที่ ยี่สิบเก้า เปิดงานนะฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
อาทิตย์หน้ากลับมา ฟังท่านพลเอกธงชัยกันต่อนะฮะว่ามีกิจกรรมอะไรในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงบ้างวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้ชมรายการอยู่ด้วยนะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในกับรู้ธรรมนำชีวิตวันนี้ขอเจริญพรลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร
ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตา
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม อยู่ที่ความตั้งใจและมั่นคง